พี่น้องถามว่าการย้ายมายัดไปฝังที่อื่นเนี่ยตามหลักการศาสนาเราสามารถที่จะทำได้ไหมเนาะ พี่น้องครับนี่ก็คือเป็นปัญหาที่ น่าคิดอยู่เหมือนกัน เราไปตายอยู่ที่โรงพยาบาลเราไปตายอยู่ที่กรุงเทพเราไปตายอยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง เสร็จแล้วเวลาเราพามาญาติมาเนี่ย ก็เราพามาทางนั้นแหละพี่น้องต่อมาอาบน้ำมาโห่มามายังมาฝังที่บ้านเรา ผมยกตัวอย่างวันนี้นะมายัดไปเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัด พี่น้องว่าพามาฝังที่คลองโลนเนี่ย หลักการย้ายมายัดตามแนวทางตามแนวทางมัซฮับชาฟีอียะห์พี่น้องเนาะที่เรายึดถือเนี่ย สามารถที่จะยึดถือได้ในตามทัศนะดอเอฟเนาะ ที่อนุญาตในเคลื่อนย้ายมายัด แต่ขณะเดียวกันในทัศนะมุอตามัดนี่พี่น้อง ตายที่ไหนต้องฝังที่นั่น ตายที่ไหนพี่น้องต้องฝังที่นั่นอ่าเนี่ย พี่น้องว่าดีแล้วนะพอเจ็บกายไม่บายเหลือกเลยนะไปบ้านหลวงคนไหนนะเรียกที่กูบูบายบายสักอีกเนาะ ตายที่ไหนต้องฝังที่นั่น เลยแต่ตายโรงพยาบาลพี่น้องว่าก็ไม่ฝังเลยที่นั่น ในโรงพยาบาลในเขตตรงนั้นติดในเขตรับผิดชอบของมัสยิดไหนพี่น้อง ต้องฝังที่นั่น ผมว่าประเด็นนี้นี่ถ้าเรายึดถือตามศาสนามุอตามัดนี่ไปไม่รอดพี่น้อง เออเลยได้รบกันเน่เลยไม่ว่าต้องปาลบานเนาะ ก็เลยในทัศนะดอเอฟของมัซฮับชาฟียะห์บอกว่าอนุญาตให้เคลื่อนย้ายมายัดได้ แต่มีเงื่อนไขพี่น้อง หนึ่งก็คือ มีเงื่อนไขก็คือหนึ่งมันตรงจาระอาบน้ำให้กับมายัด พอมายัด ละหมาดมายัดณพื้นที่ที่มายัดเสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็นายว่าจะติดมัสยิดมัจญะโมะแล้วตรงนั้นยูเค เนี่ย แต่ถ้าโรงพยาบาลสตูลนี่ไม่รู้นะจังหวัดติดยมไหนพี่น้อง ต้องจาระอาบน้ำมายัดโฮมายัดละหมาดมายัดณพื้นที่ตรงนั้น เสร็จหลังจากนั้นเคลื่อนย้ายมายัดลบกลับมาเพื่อที่จะมาฝัง ตรงโลนอ่าเนี่ย ตอนนี้ขุดหลุมโรยเรียบร้อยพี่น้องมายัดลงมาปั๊บก็ ลงมายัดที่หลุมพี่น้องของใจที่นี่ก็คอยมายังบนหลุม อ่าหรือถ้าหากว่ามีเวลาพอก็ ละหมาดก่อนที่จะฝังมายัดเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนย้ายพี่น้องครับต้องดับมาให้เสร็จสับเรียบร้อยตั้งแต่ต้นทางที่มายัดเสียชีวิต ผมว่ายังหลายพื้นที่พี่น้องนะตายเลยก็มาทางนั้นเลยเนาะมาทางนั้นมาเลยนั่นอยากจะสร้างความเข้าใจพี่น้องตรงนี้ว่า นะอิหมัมพื้นที่ที่คนเสียชีวิตอยู่เนี่ย เป็นฟัดดูกีฟายะห์บนเขาจะต้องรับผิดชอบ นะหมายความจะต้องมีการอาบน้ำมีการโหมีการละหมาดโกนณที่นั้นนะเลยก็แค่เพียงยายมาฟังนะเท่านั้นเอง อันนี้ก็สามารถที่จะกระทำได้เนาะ อัลฮัมดุลิลละห์นะหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะส่วนรายละเอียดในคลิปนี้พี่น้องครับ ผมเคยพูดมาประมาณ สามสี่ปีที่แล้วพี่น้องเนาะนะพี่น้องครับไปหาเลได้เนาะในช่องข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยา นะจากสำนวนอิบารัตนะเล่งอ้างอิงเนาะที่ปะหำจากกีตาบตำราเนี่ยนะก็สามารถไปติดตามเลได้ตรงนั้น เนาะ